สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ บ่ายสามเกินบ่ายสามครึ่งไปนิดหน่อยครับ สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคลิปนี้มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาครับฟังครับ ชาวนารออีกนิดก็จะได้เงินช่วยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินประกันรายได้ข้าวหรือว่าเงินไร่ละพันนะครับ แต่ว่าวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้เงินส่วนต่างหรือเงินประกันรายได้ข้าวยังจ่ายไม่ได้นะครับ สาเหตุที่ยังจ่ายไม่ได้เพราะโครงการนี้ยังไม่ได้เริ่มครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเพิ่งอนุมัติวันที่สิบห้าพฤศจิกายน จะเริ่มได้ก็ต้องบอร์ดธกสประชุมกันก่อน บอร์ดธกสประชุมกันแล้วยังเริ่มไม่ได้อีกก็ กรมการค้าภายในซึ่งเป็นเจ้าของงานก็ต้องประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินการก่อนซึ่งประกอบไปด้วย ตัวแทนจากธกสตัวแทนจาก กระทรวงเกษตรตัวแทนจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็คณะกรรมการต่างๆมากมายเลยต้องประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินการก่อนนะครับนี่ พอประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินการแล้วประกาศหลักเกณฑ์ เงื่อนไขวิธีการจ่ายก่อน พอประกาศหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายก่อนหลังจากนั้นจึงจะเริ่มดำเนินการได้ เริ่มดำเนินการคืออะไรจ่ายส่วนต่างข้าวนี่เริ่มดำเนินการก็คือประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายชาวนา แล้วส่งประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนี้ไปให้ธกส ส่วนกรมส่งเสริมการเกษตรก็ส่ง ข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวที่งวดที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนั้น ไปให้ธกสธกสประมวลผลแล้วจึงจ่าย นี่แหละครับมันยังเหลือขั้นตอนอยู่นี้อีกจึง วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้จึงยังจ่ายส่วนต่างข้าวไม่ทันแน่นอน สำหรับคลิปนี้จะ มาบอกเหตุผลใหญ่ๆก็คือคำว่าเริ่มยังเริ่มไม่ได้ก็เพราะว่า ไอ้คณะกรรมการอนุกรรมการดำเนินงานเนี่ยยังไม่ได้ประชุม และยังไม่ได้ออกหลักเกณฑ์ วิธีการการจ่ายถ้าออกหลักเกณฑ์วิธีการการจ่ายออกมานี้จึงจะเริ่มการ การงานนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้เหตุผลนี้ก็คือยังไม่ได้ประชุมคณะอนุกรรมการนะครับเป็นเหตุผลใหญ่ที่สุดเหตุผลหนึ่งนะครับทีนี้พอเข้าประชุมคณะอนุกรรมการแล้ว เขาประกาศ เงื่อนหลักเกณฑ์เงื่อนเงื่อนไขวิธีการจ่ายนั้น เขาประกาศยังไงเขาก็ประกาศรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการนี้ประกาศงวดที่จะจ่าย ประกาศวิธีการประกาศราคาเกณฑ์กลางเองประกาศวิธีการจ่ายเงินเขาบอกมารายละเอียดออกมาหมดแล้วเขาก็จะบอกว่าใช้ผลผลิตกี่กิโลกรัมต่อไร่ในการคำนวณผลผลิตอะไรก็ว่ากันไปหมดซึ่งตอนนี้ผลผลิตกี่กิโลกรัมกี่กิโลกรัมต่อไร่ที่จะใช้ในการคำนวณผลผลผลิตเพื่อรับเงินส่วนต่าง ตอนนี้ยังไม่ได้ทราบนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เกิดการประชุมคณะ อนุกรรมการกัน เดี๋ยวเราไปลองให้ดูของปีก่อนครับ ปีก่อนเนี่ยก่อนเขาก่อนที่เขาจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อจ่ายเงินให้กับชาวนาเอาปีที่แล้วเอาของปีที่แล้วไม่ดู เขาประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินการก่อนพอประชุมคณะกรรมการดำเนินงานแล้วก็ประกาศหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการออกมาเดี๋ยวลองเราไปลองไปดูของเก่า ปีที่แล้ว ซึ่งของใหม่ปีที่นี้เขายังไม่ได้ประกาศตัวนี้ออกมาจึงทำให้วันที่ยี่สิบสองยังจ่ายเงินไม่ได้ไปดูของเก่าครับมันเป็นยังไง นี่ครับให้ดูของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยถ้าประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานแล้วประชุมเสร็จแล้ว นะครับหลังจากนั้นก็ ออก กำหนดกฎเกณฑ์ ออกมาออกกำหนดกฎเกณฑ์ก็คือเขาประกาศเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการการดำเนินโครงการนะครับ ไม่ใช่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อจ่ายงวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามนะครับ เป็นการปักออกประกาศหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการการดำเนินงานก่อน เขาก็จะ พูดไปว่าเขาอาศัยอำนาจอะไรจึงทำได้นะครับ ก็ลงนามประกาศโดยอธิบดีกรมการค้าภายในซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการงานนี้ เมื่อปีที่แล้วเขาประกาศเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนหกสี่นะครับ นี่เขาต้องประกาศตัวนี้ก่อนแล้วในประกาศตัวนี้มันมีแนบท้ายอะไรที่น่าสนใจลองไปดูครับของปีที่แล้ว ซึ่งของปีนี้ก็จะทำแบบนี้เช่นเดียวกัน เมื่อประกาศออกมาแล้วก็จะมีหลักเกณฑ์แนบท้ายก็คือกระบอกชื่อว่าชื่อโครงการอะไรเมื่อปีที่แล้วเป็นของของปีหกสี่ทับหกห้า นะครับเขาก็จะบอกหลักการและเหตุผลบอกชนิดข้าวที่ประกันรายได้ราคา ราคาประกันรายได้แต่ละชนิดข้าวตั้งไว้เท่าไหร่ครัวเรือนละไม่เกินกี่ตันนะครับ หลักการและเหตุผลก่อนหลักการและเหตุผลข้อที่สองเขาก็บอกว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อไรแล้วก็ต่อไปเขาก็จะบอกวัตถุประสงค์ ว่า วัตถุประสงค์ของโครงการประกันรายได้ข้าวเนี่ยทำเพื่ออะไร แล้วก็ชนิดข้าวที่ มีสิทธิ์จะได้รับ การจ่ายเงินประกันรายได้และพื้นที่ดำเนินการเขาก็จะประกาศตัวนี้ออกมา อันนี้เป็นของปีที่แล้วนะครับมาให้ดูต่อไปเขาก็จะบอกระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนนะครับ การใช้สิทธิ์ชาวนาที่มีสิทธิ์จะได้รับเงิน เป็นยังไง งวดหนึ่งงวดสองเป็นยังไงก็ว่ากันไป เขาก็จะบอกวิธีประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเขาเอามาจากไหนนะครับ เขาก็บอกว่ายกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับเขาก็บอกว่า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแต่ละงวดเนี่ยคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ข้าว จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกเจ็ดวันทุกวันศุกร์เริ่มที่งวดที่หนึ่งเมื่อปีที่แล้วเขางวดที่หนึ่ง สิบห้าตุลาคมนะครับ และงวดสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้า นะครับ นี่เขาจะประกาศทุกเจ็ดวันต่อไปเขาก็บอกขั้นตอนวิธีการดำเนินงานใครมีสิทธิ์จะได้เงินก็เกษตรกรขึ้นทะเบียนช่วงไหนได้มีสิทธิ์ได้เงินนะครับแล้วก็การใช้ข้อมูล ผลผลิตเฉลี่ยกี่กิโลกรัมต่อไร่ที่เอามาคิด ที่เอามาคิดว่าพี่น้องลงทะเบียนปลูกกี่ข้าวปลูกข้าวกี่ไร่จะได้กี่ตันนั่นแล้วมีส่วนต่างมาจะเอาไปคูณจะได้ตันละเท่าไหร่นั่นเขาก็บอกที่มาของผลผลิตว่าใช้ผลผลิตเฉลี่ยสามปีของกระทรวงเกษตรนะครับ ระหว่างปี หกหนึ่งทับหกสอง หกสอง หกสามทับหกสี่ทำนองนี้ครับ ใช้ผลผลิตสามเฉลี่ยสามปีย้อนหลังนะครับทีนี้การคำนวณผลผลิตเขาก็จะบอกว่าข้าว หอมมะลิเนี่ยใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่ทำนองนี้ หอมมะลินอกพื้นที่ใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่ข้าวเปลือกหอมหอมปทุมใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเจ้าใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่ในการคำนวณผลผลิตข้าวเหนียวทำนองนี้ใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่นี่เป็น นี่เป็นตัวอย่างของปีที่แล้วส่วนปีนี้นี่เขายังไม่ได้ประกาศหลักเกณฑ์ตัวนี้ออกมานั่นแหละเป็นเหตุผลที่วันที่ยี่สิบสองเนี่ยยังจ่ายไม่ได้เพราะตัวนี้ยังไม่ออกครับ แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆไปอยู่ประมาณแปดข้อ ข้อที่แปดเขาก็บอกว่าหน่วยงานที่ดำเนินโครงการนี่มีใครบ้าง หน่วยงานที่ดำเนินโครงการประกันรายได้ข้าวหรือ ส่วนต่างข้าวที่จ่ายให้กับชาวนาเนี่ยครับก็มีกรมการค้าภายในนะครับในฐานะประธานและฝ่ายเลขานุการนะครับ แล้วก็มีธนาคารธกสเป็นหน่วยงานหลักในการจ่ายเงินชดเชยนะมีกรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการขึ้นทะเบียนปลูกข้าวของชาวนาและส่งผลการขึ้นทะเบียนปลูกข้าวไปให้ธนาคารธกสเพื่อประมวลผลจ่ายนะครับ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดแหล่งผลิต นะครับนี่ก็คือทั้งหมดก็คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการการจ่ายที่ประกาศออกมาก่อน พอประกาศออกมาก่อนจึงเริ่มดำเนินการได้ พอเริ่มดำเนินการได้เขาก็จะเริ่มประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกวันศุกร์แล้วแจกวันพุธหน้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกวันศุกร์แล้วแจกวันพุธหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะ อนุกรรมการดำเนินงานยังไม่ได้ประชุมกันและออกหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการการดำเนินงานโครงการประกันรายได้ปีหกห้าออกมาเพราะฉะนั้น การที่จะจ่ายวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ตามที่มีข่าวทางสื่อต่างๆว่าจะจ่ายเงินประกันรายได้ข้าววันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ จึงไม่สามารถเป็นไปได้อย่างแน่นอนตามเหตุผลที่เรากล่าวมาข้างต้นคือหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขจ่ายยังไม่ได้ออก นะครับ พร้อมกันนั้น ยังไม่ได้เริ่มประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงด้วย จึงยังจ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ไม่ได้ส่วนวันจ่ายจะเป็นเมื่อไหร่นั้นก็รอฟังข่าวพี่น้องชาวนารอฟังข่าวไม่ยากเลยถ้ามีข่าวว่าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อไหร่ ก็รู้วันจ่ายทันทีเพราะวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนั้นมันจะระบุวันจ่ายไปในตัวก็คือประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันศุกร์ที่เท่าไหร่ วันพุธสัปดาห์ถัดไปก็นั่นแหละคือวันจ่าย รอฟังอีกไม่นานก็จะได้เงินครับ สวัสดีครับ